สวัสดีครับ ในโลกการเงินเนี่ยนะครับ ถ้าเราเปรียบว่าเงินคือเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ เครือข่ายการชำระเงินก็คงเป็นเหมือนหัวใจที่คอยสูบฉีดเลือดไปทั่วทั้งโลกเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง สอง มหาอำนาจที่กุมหัวใจดวงนี้ไว้ นั่นก็คือ Visa และ Mastercard ครับ คือถ้ามองเผินๆนะครับ หลายคนก็คงรู้สึกว่า สอง บริษัทนี้มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แค่ใช้โลโก้คนละสี แต่เชื่อไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทั้ง สอง บริษัทมีปรัชญาการทำธุรกิจ มีกลยุทธ์ แล้วก็โครงสร้างทางการเงินที่ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยคำถามสำคัญที่สุดที่เราจะหาคำตอบกันในวันนี้ก็คือ แล้วหุ้นตัวไหนกันแน่ คือผู้ชนะตัวจริงสำหรับพอร์ตการลงทุนของเราครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันมากที่สุดก่อนเลย ทั้ง Visa และ Mastercard เนี่ยไม่ใช่ธนาคารนะครับ เขาไม่ได้ปล่อยกู้ ไม่ได้แบกรับความเสี่ยงหนี้เสียแม้แต่บาทเดียวเลย โมเดลธุรกิจของพวกเขาเนี่ยเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆครับ มันคือการเป็นด่านเก็บค่าผ่านทาง หรือ toll booth ของโลกการเงิน เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่สร้างรางให้เงินวิ่งผ่าน แล้วก็เก็บค่าตงเล็กๆ น้อยๆ จากทุกธุรกรรมที่เกิดขึ้นบนเครือข่ายของเขา ซึ่งโมเดลนี้มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าปราการทางเศรษฐกิจ หรือ economic moat ที่แข็งแกร่งสุดๆ จากสิ่งที่เรียกว่า network effect คือยิ่งมีคนใช้บัตรเยอะ ร้านค้าก็ยิ่งอยากจะรับบัตร พอมีร้านค้ารับบัตรเยอะ คนก็ยิ่งอยากใช้บัตรอีก มันเป็นวงจรที่แข็งแกร่งซะจน คู่แข่งหน้าใหม่เนี่ยเจาะเข้ามาได้ยากมากๆเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเปิดดูไส้ในกันเลยดีกว่า มาดูกันชัดๆเลยว่าในเชิงตัวเลขทางการเงินแล้วเนี่ย ใครคือเครื่องจักรผลิตเงินสดตัวจริงกันแน่ ถ้าเราดูที่การเติบโตของรายได้ หรือที่เรียกว่า top line growth นะครับ จะเห็นเลยว่า Mastercard ดูจะเหนือกว่าอยู่นิด ๆ โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ย สาม ปี อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับ Visa ที่โตประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ก็เป็นเหตุผลหลักเลยครับ ที่ตลาดมักจะมองว่า Mastercard เนี่ยเป็นหุ้นสาย growth ที่วิ่งเร็วกว่า เพราะว่าเขามีความคล่องตัวสูงกว่าในการเจาะตลาดใหม่ๆ แล้วก็สร้างพันธมิตรทางธุรกิจได้เร็วกว่านั่นเอง แต่ทีนี้จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ พอเรามองลึกลงมาอีกชั้นหนึ่ง มาดูที่ความสามารถในการทำกำไร เกมมันพลิกทันทีเลยครับ Visa มีอัตรากำไรจากการดำเนินงาน หรือ Operating Margin ที่สูงถึงประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทิ้งห่าง Mastercard ที่ทำได้ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไปพอสมควรเลย ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการคุ้มครองต้นทุนที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนของ Visa ครับ ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากขนาดของเครือข่ายที่ใหญ่กว่าทำให้เกิดการประหยัดต่อขนาดหรือ economies of scale ที่ดีกว่านั่นเอง ตัวเลข หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี้มันน่าทึ่งมากนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะว่า มีรายได้เข้ามา ร้อย บาท Visa สามารถเปลี่ยนเงินก้อนนั้น เป็นกำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษีได้ถึง หกสิบเจ็ด บาท นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงอำนาจการต่อรองและโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งมากๆค่ะ มันคือเครื่องจักรผลิตเงินสดประสิทธิภาพสูงของจริงเลย และเมื่อเรามาดูที่ valuation หรือมูลค่าหุ้น มันก็จะสอดคล้องกันเลยครับ Visa เนี่ยจะซื้อขายกันที่ P E ratio ที่ต่ำกว่า แล้วก็ให้ผลตอบแทนปันผลสูงกว่านิดหน่อย ในขณะที่ Mastercard มี P E ที่สูงกว่า เพราะว่าตลาดให้มูลค่าหรือที่เรียกว่าพรีเมียมกับการเติบโตที่เร็วกว่าของเขานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นมันคือการเลือกระหว่างความถูกและปันผลที่ดีกว่าของ Visa กับการเติบโตที่สูงกว่าของ Mastercard ตัวเลขในปัจจุบันอาจจะบอกเรื่องราวได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับนักลงทุนก็คือ อนาคต เรามาดูกันดีกว่าครับว่าทั้งสองบริษัทนี้เขาวางหมากกลยุทธ์สำหรับโลกยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึงแตกต่างกันยังไงบ้าง ทางฝั่ง Visa เนี่ยนะครับ C E O Ryan McInerney ประกาศวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าต้องการเปลี่ยน Visa ให้เป็นเหมือน Hyperscaler ของโลกการเงิน คำนี้ปกติเราจะได้ยินกับพวกยักษ์ใหญ่ Cloud อย่าง A W S หรือ Azure ใช่ไหมคะ ความหมายก็คือ Visa ต้องการจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานกลาง ที่ไม่ว่าใครก็สามารถเข้ามาสร้างบริการทางการเงินทับลงไปบนเครือข่ายของเขาได้ และที่สำคัญเลยก็คือ Visa กำลังเดินเกมรุกอย่างหนักในเรื่อง Stablecoin ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ผูกมูลค่าไว้กับสินทรัพย์จริง เพื่อเป็นตัวกลางในการโอนเงินข้ามประเทศในอนาคต ในขณะที่ Mastercard ภายใต้การนำของ Michael Miebach เขาเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่งเลยครับ พวกเขามองว่าอนาคตมันไม่ได้อยู่แค่การประมวลผลธุรกรรมอีกต่อไป แต่อยู่ที่บริการเสริมหรือ value added services โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ การวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ เอ ไอ ครับ พูดง่ายๆ คือ เขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับยุคที่ เอ ไอ agent หรือผู้ช่วยอัจฉริยะส่วนตัวของเราเนี่ย จะเป็นคนจับจ่ายใช้สอยแทนเรานั่นเอง แน่นอนครับว่าเส้นทางของยักษ์ใหญ่ทั้งสองเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป พวกเขากำลังเผชิญกับลมต้านที่อาจจะเรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษเลยก็ว่าได้ ทั้งจากเรื่องกฎหมายแล้วก็สงครามแย่งชิงลูกค้ารายใหญ่ ที่อาจจะเปลี่ยนเกมไปเลยก็ได้ครับ ความเสี่ยงอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องกฎหมายครับ มี สอง เรื่องใหญ่ ๆ ที่ต้องจับตาดูให้ดี เรื่องแรกคือร่างกฎหมาย ซี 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 เอ ในสหรัฐอเมริกา ที่พยายามจะบังคับให้มีเครือข่ายทางเลือกบนบัตรเครดิต เพื่อลดการผูกขาด แล้วก็เรื่องที่ สอง คือคดีความฟ้องร้องเรื่องการผูกขาดทางการค้าที่ยืดเยื้อมานาน ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้มีเป้าหมายเดียวกันเลยครับ คือการกดดันให้ค่าธรรมเนียมรูดบัตรมันลดลง ซึ่งแน่นอนว่าจะกระทบกับรายได้ของทั้งสองบริษัทโดยตรงเลย แต่ข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในวงการตอนนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องของ Apple Card ครับ หลังจากที่ Goldman Sachs ประกาศถอนตัวจากการเป็นพันธมิตรผู้ดูแลบัตร Apple Card ไป ทำให้ตอนนี้พอร์ตบัตรเครดิตที่เติบโตเร็วที่สุดพอร์ตหนึ่งในอเมริกา กลายเป็นเค้กชิ้นโตที่ใครๆก็อยากได้ไปครองครับ และนี่คือจุดที่แสดงให้เห็นเลยครับว่าการแข่งขันมันดุเดือดขนาดไหน เพราะมีรายงานข่าวออกมาว่า Visa ได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินสดมูลค่าสูงถึง ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับ Apple เพื่อดึงให้ Apple Card ซึ่งปัจจุบันใช้เครือข่ายของ Mastercard อยู่เนี่ยย้ายค่ายมาอยู่กับ Visa แทน นี่คือเกมเดิมพันที่สูงมาก ๆ เลยนะครับ ถ้า Visa ทำสำเร็จขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นการพลิกเกมครั้งสำคัญ แล้วก็แย่งส่วนแบ่งตลาดกลับมาได้อย่างมหาศาลเลย คำถามก็คือ Apple จะเลือกใคร แล้วดีลนี้จะจบลงยังไง ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาในทุกมิติแล้ว ก็มาถึงบทสรุปกัน คำถามสุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่ว่าใครดีกว่าใครนะครับ แต่เป็นคำถามที่ว่า หุ้นตัวไหนที่เหมาะกับสไตล์การลงทุนของเรามากกว่ากัน สไลด์นี้สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลยครับ เทียบกันหมัดต่อหมัดเลย เริ่มจาก Mastercard ชนะในแง่ของการเติบโตของรายได้ แล้วก็มุมมองของนักวิเคราะห์ที่ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์เลยว่าแนะนำให้ซื้อ ในขณะที่ Visa ชนะขาดในเรื่องของอัตรากำไรที่สูงกว่ามาก valuation ที่ถูกกว่า ปันผลที่ดีกว่าเล็กน้อย และที่สำคัญคือหนี้สินที่น้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญครับ ซึ่งถ้ามองย้อนไปที่ผลตอบแทนในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ทั้ง สอง ตัวก็ทำได้ดีเยี่ยมนะครับ แต่ Mastercard ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านิดหน่อยครับ ดังนั้นข้อสรุปสุดท้ายมันคือการเลือกครับ ไม่ใช่การเลือกว่าใครคือผู้ชนะ แต่คือการเลือกสไตล์ที่ใช่สำหรับเรา ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ Visa ก็เปรียบเสมือนป้อมปราการที่มั่นคง ที่เน้นความแน่นอนและประสิทธิภาพสูงสุด ส่วน Mastercard ก็คือ นักรบจอมบุกที่เน้นการเติบโตอย่างรวดเร็วและยอมจ่ายแพงกว่าเพื่ออนาคต คำถามสุดท้ายที่ต้องกลับไปตอบก็คือ พอร์ตการลงทุนของเราเหมาะกับนักรบหรือป้อมปราการมากกว่ากันครับ